เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆคุณผู้ชมเลือกซื้อได้อยู่นะครับบ้าน เป็นบ้านเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยนะครับบ้านไม้บนพื้นที่สองไร่นะครับมีอาคารอเนกประสงค์มีโรงเก็บของโรงจอดรถอีกด้วยนะครับพื้นที่ข้างเหลือปลูกต้นหมากต้นไม้ได้สบายบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่วุ่นวายครับเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนสสี่จรูปแปลง สี่เหลี่ยมครับติดถนนสองด้านเลยทีเดียว แปลงนี้อยู่ตำบลท่าข้ามครับพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีติดถนนหลักนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ดูฐานที่จริงกันก่อนครับ สวยๆคุ้มๆแต่ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทครับ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท สนใจสามารถใส่ตรงถึงผู้ขายได้เลยติดถนนใหญ่ค้าขายได้เดินทางสะดวก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ